สบายดีพี่น้อง มาพอกันอีกแล้วก็ส่งจิวบันนาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พี่น้องก็สิแปลกๆว่า เฮาพากันมาไซเพราะว่าสถานที่บ่คุ้น <laughs> สถานที่บ่คุ้นเพราะว่าบ่ได้มาจักเทื่อ เฮาสิพากันลงหากินอยู่ของพี่น้องเอ้ย ลงตึกสะดุ้งสาวสุปนีสิตึกสะดุ้งให้เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อบรรยากาศพี่น้องเบิ่งของ เบิ่งของสติโอของใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย ถ้าเล็บถ้าเลือของก็ใส่กระตา พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกัน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่คลองน้ำกันนะพี่น้องเนาะเออจะเป็นจังไดไปเบิ่งเลยจ้า
ตึกแหอยู่คอ
มองอะไร
ผู้ไอ้บางไปจักโต
เต็มกระต้าอะไรพี่น้องนี่นี่
ไปไปเบิ่งปลากระเจ้า มองหยัง
นี่แต่
มองสามบ่
มองสองครึ่งอันนี้
ก็
อู้พอดีเลยพอใหญ่นะมองสามครึ่ง
นะเฮ้ย
มันใหญ่โพดแล้วว่ามันหลบได้หลาย
โอ้ย
อืมม
มองสามครึ่งพอใหญ่ไปนะ
มสามครึ่งเขาว่าได้อยู่ตลาดเช้าสามสิบ
อื ม นะมันใหม่มาเบิ่งนี่แม่ลูกปลานะ
อ่ามองสองครึ่งแล้วมันถือ
อืม
เบิ่งเบิ่งในลูก หาม
ปลูกตะบางก็ได้
โอ้ยเพิ่นเอายังอันนี้นะเอาปลาใส่อันเห็ดจอก
นะ ถ้าเห็ดยังอยู่ในหันนะตึกสะบอตึก
โอ้น่ะพี่น้องปลา
เอาอู้
พอดีเห็ดปลาแหลก ปลานะพอดีเห็ดปลาแดกงามบ่ลี
เขาใหญ่ได้สะ
เนาะใหญ่ละเมื่อแล้ว
เอาคือบ่เห็นแล้วสะ
เอาเราขึ้นเมื่อทางนั้นนักกับเมื่อ
อืม
ก็ได้ลูก
ปลามองสองพอดีเลย
ได้นะก็ได้อยู่
แม่คอยมันไล่เอาบ่ได้ดอกแม่มันห่าง
ถามมันเลย
พอดี อืม
ได้อยู่
ฝากคอยให้ของเลย
มันบ่ถืกได้อันนี้สุด
ทุกมานำ
เออ
บ่ถือ
ก่อนน่ะมันถืก
รอบเช้านะบ่
อืม
รอบเช้าคุณ
อืม
มันน่ะพุทธเพื่อสิ
เพื่อสิแล้วเนาะ
พุทธ
จักคนอันนี้นะวะ
พี่น้อง
เอาน้ำกันนี่นะ เต็มกระตาพอรอพี่น้องเลย
ข่อยก็ได้คือกัน
ไปไปหาบ่อนยืนปะ
บ่ได้ใจ
โหโห
เล็กน้อยแล้วอยู่ห่มเด้อ
ไปอยู่ห่มไปไว้แล้วไปหาหมองยืน ตึกสะดุ้ง
ฮะ
ว้าถูก
ชุมเฮาน่ะสิตึกสะดุ้งเอา
หวยเฮ้ยถ่ายคลิป
ฮะ
ตึกอยู่ครัวพุ่น
อืมอยู่ครัวนั่น
ตึกบ่ได้ถ่ายคลิป
อยู่ครัวนั่น
พระเจ้า
ตาตึงแหเลย
ออกเลิกบ้านนั่นกับบ่เท่า
อืม เนี่ยปลาคุยลาปลานะไข่เต็มท้องเลยนะ
ไข่ได้
ไข่เต็มท้อง
เฮ้ยเอ็งบ่อยาก
นี่ไว้แล้วว่าเขาต้องนุ่งสิ้นตึก
มันก็ไปไว้เลยคันได้อันนี้นะ
โอ้ยมันสิมีไปยังต้องบังสะดุ้งเอาแน่
เอาลงใหม่ให้บ้าน
ในชูสิข้างเนาะเก็บกันสะดุ้งกูเบิ่งครับเลย
เอาไหมเอาไหม เฮ้ยปิ้นไม่บ่ได้บ่ทางนั้นทางมาสั่นนั่น
ก็คือเก่าหั่นแหละมันก็ทั้งนั้นข้างนี้ขึ้นก่อนคือเก่าหั่นแหละ
ตายไปเลย
มันเป็นน้ำสะดุ้งในตู้มันเป็นน้ำคนตึกแล้วเบิ่งค่ะ
ตายยังอะ เบิ่งไปเบิ่งในมองกระเจ้า
สองคืน
ถืออยู่ยังพ่อยังได้อยู่เลยยังยังถืออยู่ได้เลย
ป้าคุก
ไปตึกเทผู้สิได้กินกลัวนะ
<laughs>
เบิ่งแต่ปุ่นมาจับสะดุ้งมันก็บ่คือแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มันก็คือคนยาก
เบิ่งแต่ผู้ย่อสะดุ้งแน่
คนก็ยัง
บรรยากาศก็คือมคักอลีได้เนาะไปตะไลมองอะเนาะมันบ่แดด
อ่ะ มันอยู่ในสายเลย
นี่เนาะผ้าไปหาตัดก็มาจากไฟมันเล้าใส่ขาเสมอกันมันก็ได้เลยเฮ้ย
ในมา สะดุ้งนะ
มันแม่ก็ว่าโอ้โลสิจับ
ในเงิน ในอันกระชะ
มันอยู่ใน มันมันตาจุดมันนั่งอยู่ในผานี่
ติดติด
ย่อนี่แม่
เห็นบ้าหางแขน
หึงเลยปลาไปเบิดแหละ
ล่ะ
บ่แม่น
เอาแยงมาปู
ย่อขึ้นไปกุ๊ก
โอ
วางสโลด้บาด
ย
ตั้งมันบ่มีเฮ้ยขนาดไม่ใหญ่ยังบ่ได้
ได้ ฮะตัวติดกันนะ
ขนาดของไม่ใหญ่อะไรยังบ่ได้
อืม
มีแต่ปลาน้อยพี่น้อง สงสัยบ่มานนะ
เฮ้ย
เขามาหลายคนโพด
<laughs>
จักลูกบ่จักเต้า เฮ้ย
ยังน่ะ
แตกพุ่นๆ
ไปเออ
เอามาจับเล่นเอามาจับเล่น
บ้า จะ
ตายเลยปลาขาวเนาะ
ตื่นพอไปจ้ะเลย มีแต่ปลาน้อยนะ
ไผบ่าบ่ได้ได้บักหลายโตหนึ่ง
โอ้ปลาน้อยได้แหละ
นี่
เป็นซีฟกุ้งก็ได้
เฮ้ยกุ้งก็ได้เด้อเฮ้ยอ้า
ก็เจ้านะเอาเบิร์ดหน่อยๆอย่างเงี้ย
นี่นะคันแม่นว่าเฮาเอานะ
อะไร
ตัวนั้นมันก็โยง
อืม
พี่น้อง
ถึงเรื่องนี้
กุ้งก็ได้
สอง
คันแม่นเฮาเอานะเฮาได้กินแต่เฮาไม่เอา
ยับออกอีกมันปลามันอยู่นอก
จะเฮาว่าจะเฮามาตึกเอาหยังสนะเฮาได้ปลาแล้วเฮาบ่เอานะ
มาได้
เพิ่นไปสิให้ได้บาทละสิบโต
ห้อยบาละเต็มผู้เฮาจึงเอา
อืมบ้า
มันได้หน่อยเฮาก็ปล่อย
อืมซ้ำก็บ่ได้จักเถื่อแล้วขอเก็บเถื่อละโตสองโต
โอ้ยเขาก็ไม่นั่นเขาก็ได้ เพื่อเราโตวัตถุเวน
โอ้
มันต้องคนมันหลีใดตึกสะดุ้ง
มันคือว่า
ใจคือเฮานี่แหละเฮานี่ย่อสามบาทสะดุ้งเฮาก็ทิ่มสะดุ้งแล้ว
เป็นหลายเออ
ใช่
เจ้าละโตสองโต
มาเด้อพี่น้องม่วนๆนำกัน
ได้ได้พ่อใหญ่ก็ได้คู่บาท
เออมันก็ถืออยู่ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เก็บใส่
เทปยังไง
ตัวน้อยโพด
เทปเปีย
ไปไปจะได้พากันเมื่อเด้อลูกเด้อ
ป้าสิเมื่อเดี๋ยวนี้แหละ
ฝนบ่ตกเด้อพ่อสิเมื่ออันเสาะอันนั้นเฮือสิเมื่อยาเฮือนี่
ไปน้ำ
เพื่อมันทันยามอง
พ่อใหญ่แล้วไล่อยู่พุ่นไล่อยู่ท่าบ้านพุ่น
พี่สาวมายาเอา
ป้าป้าขึ้นมาจะสิเมื่อไล่มาทางนี้บ่
พ่อใหญ่แล้วไล่แต่ท่าห่วยลงมา
ตอนเมื่อเราตึงแหเมื่อเลยเนาะ
แม่
เจ้ากับเมื่อเมื่อ
ฮะ เออ <laughs> ฮิว
อยากเมื่อแหละกูว่าแล้ว
ปล่อยน้องได้
บาทสุดท้ายพี่น้อง มาย่อเบิ่งเฮ้ยฮันเดฮันเดเอาอะไรแม่
ต้อง
ได้แล้วมากินขี้แบบบัดนี้
<laughs>
เด้
เอาเลยแม่ จะไปวันใหม่ <laughs> วันใหม่
กูได้ปลาใหญ่แล้วอันใหม่
อย่าพองอ่ะ
โอ้ยเอาเลยแม่เฮ้ยสามโตก็เอาแล้วนะ
บ่
เออ
น้ำปัก
โอ้ยลูกก็พอลูกกูละหน่ายเด้จักสู้มายังเด้
เด้เฮ้ยมันแหละ
เออ
บ่บังปลากับของบัดนี้
อืม
มายังไงโนเดียนี่
เอา
หวยก็ใครกว่ามันย่อสะดุ้งเป่าออกมา
เด้ ฮันเด้ได้สามโตเลย
ใส่เบิ้งดู ใส่
เอาอีกว่ะ
ย่อย่ออ่อนตึกอีกจังหน่อย
จักบาทหนึ่ง ได้ได้
โอ้ยใหม่เอ้ย กูบอกว่าอย่ามานอนนั่งอยู่เทียงผู้
หาเบิ่งของเข้าเจ้าก่อน
หาเบิ่งปลาก็เจ้าบาทนี่
หาเบิ่งปลาเข้าเจ้าซะก่อนไหมเฮ็ดคลิปสั้นๆไม่เฮ็ดสั้นๆเด้อส่งให้กูแน่
นั่งนอนตีอยู่เทียงเป็นบิสัง
บ่จักว่าอยู่ป่าห้วยน่ะมันถือจักของสะดุ้งหลายแต่มันหมองน้ำไหลน่ะ
เวียนใส่ลาย
เนาะมองนำไรแหละ
บ่บ่มีบ่
ถือกอยู่ โอ้มันยังมันใหม่
มันห่วยแล้วบ่
มันบ่เดียว
ห่วยแล้วเนาะ
มันขึ้นนะยามมาแรงยามมาเช้า
แต่เศร้า
สวยๆแล้วมันก็
บ่บางมือ
เฮ้ยไปตาได้อีหลีให้ค้าสะดุ้งเฮานะ
ปานนี้บางมือมันก็ขึ้นเบิดมือ
อืมเมื่อวานนี้มันยังขึ้นเบิดมือ
อืม ตัวกระยับออกไปอีกนี่กว่าอยู่โกนหวย
ย่างย่าง
เบิ่งก็ เบิ่งกัน
เบิ่งจังเบิ่งสะดุ้งนะ
เบิ่งสะดุ้งคนบ่เคยเห็น
<laughs> อยากเบิ่ง
ตึกสะดุ้งต้องคนบ่มีเวียกก็จะมาถึง
คนนะ
<laughs>
ใหญ่คือเฮาน่ะสิมาตึกสะดุ้งยาก
อืมใจเย็นๆบ่ได้อยากไปไส
บ่ได้กินแล้ว
เออ
ไม่ได้อีแหละ
กูมานั่งจะรออยู่ในน้ำ
แล้ว
มันยังเงิน
ไม่เบื่อ
สิขึ้นแล้ว
นะมันอยู่ข้างนั้นน่ะ
เอาคือบ่เอาสปานี่
บ่แล้วอันค้างไว้อันนั้นน่ะแล้วค้างไว้
ไปเด็ด
มันนั่นน่ะ
หยุดก่อนแม่
ขาสั่นขายาว
เชิญ
ขาไม่เบื่อจับดูก่อน
คันถือปลาใหญ่นะฮักเลยเฮ้ยสะดุ้งเฮานะ
เออ
สั่นออกในบ่ขี้เหงื่อหิวนะ
ปลากดก็บ่มาลักเขาบ่
เขาจะเอาเบิดเลยอีตาเปเอาเบิดเลยมื้อเช้า
ปลาตาบอดบ่เฮ้ย ตะเปเอาเบิดแล้ว
นั่นแหละตะเปเอาก็เอาเถอะ
แม่ว่าจะแท้ตายนะ
โอ้ยใส่ฮอดรถนี่มันก็ตายเลยลูก
จะเอาเบิดแล้ว
ตะเปได้เท่าไดก็ได้
จัก
ตั้งว่า
ชุมโตได้ยินว่าเราได้เองอยู่ไกลเองบ่เห็นได้ยินยัง
เอาผู้ใหญ่คำซีแล้วว่าเปเอาเบิด
บ่
อ๋อของเราบ่ได้บอกโตของเราบ่ได้เสนอ
เออ
เอ้ยกูได้ปลากดกด
อยากส่องยังบ่เห็นเราบ่ยังบ่ให้ส่องนะ
มันจะกินนะมันถูกไล่มัน
บ่ถือแล้วปลาก็ได้
โอ้คอยจะตับลงมัน
มันก็ได้สามโต
อืม เฮ้ยก็บอกกระทังเอาไปอันดอกไม้ปลูก
มันถูกไล่มัน
เฮ้ยไปปลูกดอกไม้สิ
ดอกไม้ โอ้
เห็นอะไรก็อยากได้
<laughs>
เอ๊ะ มันก็เสือนั่นแม่กระเบื้อก็เสือ
บ่ยากดอกครับมัน มีไม้ในนี่
ไม่ใหญ่แล้วคือบ่ย่อจะเถื่อเองเนี่ยไปนะเองคือย่อดูแต่ลอยเถื่อนะ ฮ่าได้อีหลี
ใส่เอาหน่อยแม่
วันไหนกูว่ากูบ่ได้บ่วันไหน
โอ้ปลากระเป้ากินเป็นสมอง เฮ้ย
เป็นอะไรก็ได้ผู้อยากกิน
ปลายัง
ปลาเป้า
เป้าอย่าง
ไม่ มันบ่
<laughs> เอาไป
ลูกห้องน้ำก้นมันอยาก
<laughs> บ่ได้ทำให้น้องปลามันบ่บดอันมันเบิดมันเศร้าขึ้นแหละ ที่ได้ขึ้นเมื่อแหละบัดนี้ลูกเต้าเด้าดากาอยากเมื่อหายห้องท้องแตก
น้ำมันแก้วนี่
โอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฉันก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า
พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายได้บ่ปลาน่ะ
ได้บ่
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
พ่อครับพ่อกลับกัน
เดี๋ยวไทยมันใหม่ เออไป ขึ้นเมื่อแล้วพี่น้อง ไปจ้ะ